สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ เช้าตื่นขึ้นมาก็ทำความสะอาด เก็บกวาดที่ที่เจ้าหมาหมาเขาอยู่กันนะคะ มาค่ะ มาดูกันค่ะ เจ้าแพนด้านะคะ เขาชอบให้หวีขนให้เขา เพราะว่าเขาเป็นหมาแก่ ขนเขาจะร่วง ถ้าเราหวีเขาเขาจะรู้สึกสบายตัว เขาจะนั่งให้หวีจนเราเลิกหวี ถ้าเราไม่เลิกหวีเขาก็จะนั่งอยู่อย่างนั้นนะคะ เขาชอบให้หวีขนเขาส่วนนมเย็นนะคะ ถ้าเช้าแล้วยังไม่ปล่อยเขาออกไปข้างนอก เขาจะโวยวาย เขาจะร้องกรี๊ดลั่นบ้าน จนกว่าเราจะปล่อยเขาอะค่ะ ไม่งั้นเขาก็จะร้องโวยวายอยู่อย่างนั้นนะคะ กรี๊ดกราด กรี๊ดกราด เฟี้ยวฟ้าวมาก
อันนี้อะไรจัดจ้านในย่านนี้ตัวเนี้ยหืมโวยวายตัวนี้อะไรจอมโวยวายจะไปไหนเนี่ยเราเนี่ยฮะจะไปไหนไม่ได้ไปนี่กรีดการ์ดบ้านจะแตกเหรอฮะอ๋อสวัสดีค่ะทำไมทำไมเนี่ยจะไปไหนจะไปไหนกันจะออกไปเที่ยวเย็นขอร้องเลยแม่เหรอทำไมทำไมฮะขอตกเร็วๆทำไมทำไมนมเย็นขอร้องเลยแม่ปล่อยนมเย็นไปเหรอนมเย็นอยากไปเที่ยวทำไมฮะไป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  ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะเหรอ นมเย็นขอบคุณแม่มากเลย ทำไมมีอะไร ไม่ปล่อยลาเต้เลยแม่เหรอ ขอบคุณแม่ยังขอบคุณแม่ยัง เร็วขอบคุณยังขอบคุณก่อนเร็ว ขอบคุณขอบคุณเย็นขอบคุณแม่มากเลย อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณเหรอ ลาเต้ขอบคุณแม่ยังเร็ว อ๋อขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแม่นะลูกเอา ขอบคุณยังจะไปเที่ยวกันเนี่ยขอบคุณยัง ขอบคุณก่อนเร็ว เอ๋ขอบคุณก่อนเร็ว อย่างงี้เง่าเร็วๆขอบคุณก่อน ไปไหน ขอบคุณก่อนเร็วสวัสดี เร็วอย่ามางี่เง่า ขอบคุณยังเร็ว จะไปเที่ยวไหนกัน เก็บเสื้อผ้านะออกไปนอกบ้านเลย เที่ยวกี่วันเนี่ยฮะ ไปเที่ยวกี่วันสองคนเนี่ย ขอบคุณกันเร็ว ขอบคุณขอบคุณอ๋อขอบคุณขอบคุณ อ่าขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ เรามาดูลีลากระโดดสวยๆของนมเย็นกับลาเต้นะคะ ออกไปเที่ยวธรรมดาโลกไม่จำค่ะ ต้องกระโดดไป มันถึงจะฟิน
นมเย็น ลาเต้ทำอะไรกันเนี่ยฮะ มาเต้ทำอะไรกันคะ ทำไมไม่เข้าบ้าน เป็นหมาเฝ้าหน้าบ้านเหรอเราอะฮะ ลาเต้เป็นหมาเฝ้าหน้าบ้านเหรออ่ะนมเย็นล่ะ นมเย็นก็เป็นหมาเฝ้าหน้าบ้านลาเต้ก็เฝ้าหน้าบ้าน หนูจะเข้าบ้านตอนเวลาหนูนอนแค่นั้นแหละแม่ หือ สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว ไปละ ละ
ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ